มีงบ 5 ล้านบาท ซื้อคอนโดที่พระราม 9 ได้ไหม ได้แน่นอนครับ ที่โครงการ Knightsbridge Space พระราม 9 จาก Origin ครับ นอกจาก layout และราคาที่ดีมาก ๆ แล้ว ส่วนกลางจัดเต็มสุด ๆ อย่างโซนนี้ Co-working Space อยู่ชั้น 2 ของล็อบบี้ครับ และนี่ไฮไลท์ที่สำคัญครับสระว่ายน้ำของโครงการต้องบอกว่าวิวสวยมาก ๆ เห็นวิวพระราม 9 เต็มตาเลยล่ะครับ และที่สำคัญสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำเนี่ยถูกใจอยู่แล้วสระยาวมาก ๆ ครับ แน่นอนครับ ที่นี่มาพร้อมกับ private onsen ด้วย ดูสิครับ เหมือนโรงแรมที่ญี่ปุ่นดี ๆ เลยล่ะครับ มาต่อกันที่ฟิตเนสกันเลยดีกว่า ที่ฟิตเนสเนี่ยเครื่องเล่นจัดเต็มมาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อยมวย มีโซน cardio มีโซนลู่วิ่ง ปั่นจักรยาน แล้วก็ดัมเบลด้วยครับ และมีโซนโยคะด้วยนะครับ มีมุมให้นั่งพักผ่อนเพลิน ๆ ด้วยล่ะครับ มาต่อที่สวนกันครับ ที่นี่มีสวนทั้งบนตึก และบริเวณชั้นหนึ่งด้านล่างด้วยนะครับ ใครสนใจมาชมได้เลยครับ ที่โครงการ Knightsbridge Space พระราม 9 จาก Origin ครับ